สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทงคัตสึไคเซ็นนะคะ ก็จบไปแล้วสำหรับซีรีส์ Stranger Things ซีซั่นที่ ห้า ใจหายอยู่เหมือนกันนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยหลังจากที่ได้ดู อี พี สุดท้ายที่มีความยาว สองชั่วโมง แปด นาที แต่ขออนุญาตเตือนไว้ก่อนเลยนะคะว่าเนื้อหาในคลิปนี้อาจจะมีการสปอย ดังนั้นเพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ โดยส่วนตัวแล้วรู้สึกว่า The Mind Flayer สู่ขิตเร็วเกินไป เนื่องจากว่าตัวละคร The Mind Flayer นะคะ เป็นเหมือน iconic ของ Stranger Things เลย และเขาก็ได้หายไปหลายซีซั่น พอโผล่มาใน part สุดท้ายของซีซั่นที่ ห้า ซึ่งเป็น The Final Season เนี่ย กลับรู้สึกว่า The Mind Flayer ไม่ได้แสดงศักยภาพมากพอ คือไม่ค่อยตึงมือเท่าไหร่ คิดว่าภายในเวลา สองชั่วโมง แปด นาทีเนี่ย น่าจะมีลูกเล่นหรือมีการต่อสู้ที่มันระทึกใจมากกว่านี้ โดยส่วนตัวแล้วชอบตอนที่เป็นอสูรกายเงามากกว่า เพราะดูมีความขลัง ดูทรงพลัง แม้ว่าจะเป็นเงาที่อยู่นิ่งๆอ่ะ แต่มันน่าเกรงขาม ด้วยขนาดที่ใหญ่เสมือนว่ามันปกครองฮอว์กินส์นะคะ ในซีซั่นที่สองอ่ะ เป็นอะไรที่แบบน่าตื่นตาตื่นใจที่สุดแล้ว แต่ในซีซั่นที่ห้านะคะ The Mind Flayer มาในรูปแบบของแมงมุมขนาดยักษ์ ตัวใหญ่ข่มขวัญได้ แต่มันให้ความรู้สึกไปทางไคจู ไปทางก็อดซิลล่า แต่คือสำหรับเราภาพจำมันยังเป็นอสูรกายเงา ในรูปแบบที่เป็นควันดำขนาดมหึมา แบบนั้นเรารู้สึกว่ามันดูขลัง ดูมีพลังมากกว่านี้ พอมาในรูปแบบของแมงมุมยักษ์ มันตกเป็นเป้าโจมตีได้ง่าย โดนกระสุนของแนนซี่กับโดนไฟของเด็กๆไม่ทันไรอ่ะ มันก็สู้ไม่ไหว เราก็นึกว่า The Mind Flayer น่าจะเป็นงานหยาบที่กำจัดได้ยากที่สุด แต่มันง่ายกว่าที่คิด แล้วมันก็ขิดเร็วมากกว่าที่คิดเหมือนกัน ยังไม่เห็นการแสดงพลังเท่าที่ควรจะเป็น เอาจริงๆตอนซีซั่นสองที่ The Mind Flayer โผล่มาเนี่ย มันดูมีพลังมากกว่านี้ แต่ในซีซั่นนี้มันแทบไม่มีพลังป้องกันตัวเองเลย โดยรวมแล้วใช้เวลาไม่นาน ก็กำจัด The Mind Flayer ได้ น่าจะเป็นเพราะมันเป็นแมงมุมยักษ์ที่มีตัวใหญ่มาก แล้วมันก็ตกเป็นเป้านิ่งได้ง่าย มีทั้งกระสุนทั้งไฟนะคะ ที่เล่นงาน The Mind Flayer ชนิดที่แบบว่าให้เรารู้สึกว่าตัวละครนี้มันไม่ได้น่ากลัว ที่สำคัญในมิติ X ตรงนี้มันคือถิ่นของ The Mind Flayer มันน่าจะคุ้นเคยสถานที่ น่าจะมีเซอร์ไพรส์ให้กับแขกผู้มาเยือนบ้าง แต่กลายเป็นว่าในทางกลับกันอะแขกผู้มาเยือนมีสถานะเป็นต่อ ส่วนเจ้าถิ่นตกอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นรองซะงั้น เลยรู้สึกว่า Spider Monster ในซีซั่นที่สามที่จัดการกับบิลลี่ฮาร์โกรฟอะยังดูโหดกว่านี้ ดูมีลูกเล่นกว่านี้ และและมันดูน่าเกรงขามมากกว่า The Mind Flayer ในซีซั่นนี้ รู้สึกว่าทางซีรีส์ไม่ให้ The Mind Flayer ได้เฉิดฉายเลย เน้นไปในทางโดนยำมากกว่า สภาพในตอนที่ดูโหดที่สุดเนี่ย คือตอนที่ตื่นขึ้นมาจากการจำศีล นอกนั้นไม่มีอะไรน่ากลัวเลย ในความคิดเรานะ ถ้าหาก The Mind Flayer ตื่นขึ้นมาจากการจำศีล แสดงว่าหลังจากที่มันตื่นขึ้นอ่ะ มันก็ควรจะทรงพลังกว่าเดิมหรือเปล่า แต่มันกลับไม่ใช่แบบนั้นเลย The Mind Flayer หายไปหลายซีซั่นมากเลยนะ เอาจริงๆ พอได้ออกมาซีซั่นเนี้ย มันออกมาได้แค่ไม่กี่นาทีสำหรับความยาว สองชั่วโมงแปดนาที เลยทำให้เรารู้สึกว่าแอบเสียดายนะคะ ส่วนเฮนรี่ซีซั่นนี้เน้นไปในทางขยายปมในใจนะคะ ซึ่งมันก็เป็นบาดแผลในอดีตตอนที่ยังเป็นเด็ก ทำให้คนดูได้เห็นความกลัวของเฮนรี่ ความอ่อนแอของเฮนรี่มันปรากฏมากขึ้นเรื่อยๆ ส่วนใหญ่จะเห็นเฮนรี่ร้องไห้แล้วก็มีท่าทีที่หวาดกลัวนะคะ มันความโหดของเวกนารู้สึกว่าในซีซั่นที่สี่เวกนาโหดกว่านี้ การเดินเกมที่ค่อยๆวางแผนเก็บเหยื่อแต่ละคนในซีซั่นที่สี่น่ะ มันดูแบบ มันดูว่า เอ้ย ซีซั่น ซีซั่นที่สี่มันตัวละครนี้มันเลว มันโหด มันน่ากลัวจัง แต่ในซีซั่นที่ห้าฉากต่อสู้น้อยกว่านะคะ แล้วมันไม่ค่อยมี Impact เท่าไหร่ ในขณะที่ซีซั่นเนี้ยแอลกับวิลดูแข็งแกร่งขึ้น แต่เหมือนเวกน่าไม่ได้พัฒนาขึ้นเท่าที่ควรจะเป็น แถมยังโดนวิลเข้ามาควบคุมในจิตรวมแล้วก็หักแขนไปข้างหนึ่ง สู้แอลไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็ไม่มีทรงว่าจะสู้แอลได้เลย สำหรับเวกน่าแล้วในซีซั่นที่ห้า เราให้มากที่สุดเลยนะ คือตอนที่ต่อสู้กับทหาร ตอนนั้นน่ะ ทหารมีทั้งกำลังพลที่เยอะมาก มีทั้งปืนกล ปืนพ่นไฟ และใน part แรกน่ะ อี พี สี่ ของซีซั่นที่ห้าน่ะ เวกน่าดูโหดที่สุดแล้ว ก็คือทหารสู้เวกน่าไม่ได้เลยนะ แล้วทั้งๆที่ทหารมีอาวุธครบมือ อืม โดยรวมก็คือรู้สึกว่าเฮนรี่และ The Mind Flayer ดูไม่ค่อยมีพลัง ไม่ค่อยทรงพลัง ไม่ค่อยน่าเกรงขามเท่าที่ควรจะเป็น สำหรับตัวละครกาลีนะคะ ตอนแรกเรานึกว่าเขาจะมีบทบาทในการช่วยแอลต่อสู้กับ The Mind Flayer จนถึงนาทีสุดท้ายเลย แต่ก็กลายเป็นว่าหลังจากที่กาลีได้มีส่วนร่วมในการช่วยเด็กๆ แล้วก็ ทักทายเฮนรี่ประมาณว่าหวัดดีพี่ชาย ไม่กี่ชั่วโมงต่อมากาลีก็เสียชีวิตไปนะคะ ก็ยังดีที่กาลีได้ช่วยเด็กๆจากเวกนาเอาไว้ได้ เหมือนทางผู้กำกับน่าจะอยากให้ตัวละครนี้มีส่วนช่วยโลกก่อนเสียชีวิต เลยเอาตัวละครนี้กลับมาในซีซั่นสุดท้ายเพื่อเป็นการปิดฉากตัวละครกาลีไปโดยสมบูรณ์ เพราะว่าจากซีซั่นที่สองเนี่ยเราก็จะเห็นกาลีใช้พลังในทิศทางที่แบบ ปล้นชิงทรัพย์นู่นนี่นั่นใช่ไหมคะ ผู้กำกับน่าจะอยากให้เห็นการใช้พลังทางด้านที่ดีของกาลีก่อนที่จะปิดฉากตัวละครนี้ไปในซีซั่นสุดท้าย ฉากที่แอลเสียสละตัวเองไปพร้อมกับโลก Upside Down ที่พังทลายลงนะคะ เราคิดว่าเป็นการตัดสินใจที่แอลได้ทบทวนมาแล้วเยอะมากพอสมควร เพื่อที่ไม่ให้เกิดการทดลองซ้ำแล้วซ้ำเล่า เราคิดว่าแอลเนี่ยน่าจะมีมุมมองที่ประมาณว่าถ้าเธอยังมีชีวิตอยู่เนี่ย ดอกเตอร์เคก็จะทำการทดลองต่อไป หรือถ้าหมดยุคของดอกเตอร์เคก็จะมีการส่งต่อโครงการไปเรื่อยๆ ไม่จบไม่สิ้น แอลเลยตัดสินใจแบบเด็ดขาดไปเลยนะคะ ก็คือยอมเสียสละชีวิตของตัวเอง เพราะไม่อยากให้มีเฮนรี่คนต่อไปที่เกิดจากเลือดของเธอ เอาจริงๆเรารู้สึกสงสารตัวละครแอลมากๆ ไม่เคยได้ใช้ชีวิตในวัยเด็กแบบเด็กทั่วไป ส่วนใหญ่ก็จะเห็นแอลอยู่ในห้องทดลอง แถมยังเคยโดนคนหลอกใช้ พอหนีออกมาจากห้องทดลองก็โดนไล่ล่า แถมยังต้องต่อสู้กับสัตว์ประหลาดในโลก Upside Down อีกตั้งมากมายที่มันบุกมาโลกมนุษย์ แต่ก็ยังโชคดีนะคะว่า แอลยังมีเพื่อนๆที่เธอเนี่ยได้รับ เอ่อมิตรภาพ ความรักที่ดีจากเพื่อนๆและคนรอบตัวแอลเนี่ย ฮอปเปอร์เองก็ดูแลแอลเหมือนเป็นลูกสาวแท้ๆนะ ซึ่งส่วนเนี้ยเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องราวดีๆที่แอลได้ ได้รับหลังจากที่เธอเนี่ยได้ได้เป็นเอ่อมนุษย์คนหนึ่งบนโลกนี้ แต่พอโลก Upside Down ได้พังทลายลงไปเนี่ย แล้วแอลก็หายไปพร้อมๆกับ โลก Upside Down เราก็รู้สึกใจหายมากเลยนะ อืม อะไรประมาณนี้ แต่ว่าหลังจากเหตุการณ์ที่ทุกอย่างสงบลง สิบแปด เดือนต่อมา ไมค์นะคะ ได้ตั้งทฤษฎีว่าจริงๆแล้วน่ะ กาลีได้ไล่เวทมนต์เพื่อให้ทุกคนเห็นว่าแอลยืนอยู่ตรงทางเข้าไปในโลก Upside Down แต่ในความเป็นจริง ทฤษฎีของไมค์ได้บอกว่าแอลอ่ะหนีไปอีกทางหนึ่งนะคะ และไมค์ก็เชื่อว่าแอลยังมีชีวิตอยู่ที่ไหนสักแห่ง เป็นที่ที่ไม่มีใครรู้และจะไม่มีใครรู้ เพื่อนๆทุกคนก็เลือกที่จะเชื่อแบบนั้นเช่นกัน จากทฤษฎีของไมค์เนี่ยน่าจะเป็นผลมาจากคำพูดของฮอปเปอร์ที่ก่อนหน้านั้นนะคะไมค์ได้ทำใจไม่ได้ที่แอลได้เสียสละชีวิตไปพร้อมกับ Upside Down เนาะฮอปเปอร์ก็เลยบอกกับไมค์ว่าไมค์เนี่ยก็มีอยู่สองทางเลือกนะ คือโทษว่าเป็นความผิดของตัวเองต่อไป หรือจะหาทางยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นและใช้ชีวิตต่อจากนี้ให้ดี จากที่เราได้ดูสถานการณ์ก็คือกาลีโดนโดนชูตนะคะ ซึ่งก็เธอได้เสียเลือดในปริมาณที่มากก่อนที่แอลจะขึ้นไปในเอ่อ มิติ X เราคิดว่ากาลีน่าจะไม่มีชีวิตรอดแล้ว เธอน่าจะหมดลมหายใจไปตั้งแต่ตอนนั้น และหลังจากที่แอลได้ต่อสู้กับ The Mind Flayer จนได้กลับลงมาที่โลกมนุษย์ เรารู้สึกว่ากาลีเนี่ยน่าจะเสียชีวิตไปแล้วแหละค่ะ แล้วก็ไม่น่าจะอยู่รอดจนถึงช่วงเวลานี้ เราคิดว่าการที่ไมค์ได้ตั้งทฤษฎีนี้ขึ้นมาน่ะ เพราะเป็นการรับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้น ก่อนหน้านี้ที่เขาทำใจไม่ได้เนี่ย เขาจะได้มีสิ่งสิ่งนี้ในการเอ่อเหมือนเป็นความเชื่อว่าแอลยังมีชีวิตอยู่ ทางผู้จัดเองก็คงอยากให้คนดูคิดกันต่อว่าแอลจะมีชีวิตอยู่ที่ไหนสักแห่ง แต่เราเชื่อว่าตัวละครนี้จะต้องอยู่ในใจของหลายๆคนไปตลอดกาลแน่นอน ฉากที่เฉลยปมเฮนรี่ทำให้รู้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาถูก The Mind Flayer ครอบงำ หลังจากที่เปิดกระเป๋าของนักวิทยาศาสตร์ The Mind Flayer มันไม่ได้ต้องการให้เฮนรี่แบบเอ่อเป็นสมุนที่ทำงานให้ แต่จริงๆแล้วมันต้องการรวมเป็นหนึ่งเดียวกับเฮนรี่ เอาจริงๆเราจะเห็นวิวเข้ามาในความทรงจำนี้ด้วย วิวก็พยายามบอกเฮนรี่ว่าวิวเองก็เคยเป็นพาหะเหมือนกัน แล้วเขาก็เคยโดน The Mind Flayer ครอบงำในซีซั่นที่สอง จากนั้นเนี่ยวิวก็ได้โน้มน้าวให้เฮนรี่เนี่ยเลือกทางที่ไม่จำเป็นต้องมีพันธะกับ The Mind Flayer อีกอีกต่อไป ก็คือไม่ต้องกลัวอีกต่อไป แต่ถ้าว่าเฮนรี่เนี่ยมันก็ไปสุดกว่าวิวเยอะ คือสูญเสียตัวตนไปตลอดกาลเลยนะคะ The Mind Flayer มันเป็นแบบสุดยอดของจอมเปิดโปง จอมบงการอยู่แล้วอ่ะ มันเริ่มจากการทำให้เฮนรี่อ่ะเห็นด้านมืดในจิตใจ และมันก็กัดกินเฮนรี่ จนเฮนรี่แบบสูญเสียเอ่อความเป็นตัวตนของตัวเองไปเลย บางทีเรายังแอบคิดในใจเลยนะ ตอนที่ดูเนี่ย แอบคิดว่าเฮนรี่จะกลับตัวกลับใจแล้วก็หันมาสู้กับ The Mind Flayer เหมือนในซีซั่นที่สามที่บิลลี่เนี่ยปกป้องแอลนะ คือแบบมันลอยมาเลยอะฉากที่บิลลี่แบบสู้กับ Spider Monster อะคือเฮนรี่ได้เดินทางสู่ความดำดิ่งไปแล้ว และมันมันดิ่งมันนานมาก และมันก็ไปสุดทางเลยซะด้วย มันเลยทำให้เฮนรี่นะยากที่จะกลับมาเป็นตัวของตัวเอง แต่เราก็รู้สึกว่าถ้า ทางผู้กำกับอยากจะให้ตัวละครเฮนรี่หรือเวกนาเนี่ยไปในทิศทางที่ดำดิ่งดำมืดขนาดนั้นน่ะ ก็ควรจะเอาให้สุดไปเลย ทำให้สุดไปเลย ไม่ต้องให้ตัวละครนี้แบบรู้สึกผิดกับเรื่องในอดีต หรือไม่ต้องให้ร้องไห้ ไหนๆก็สูญเสียตัวตนไปแล้วอ่ะ แต่พอได้เปิดโปมแล้วเรารู้สึกว่าเฮนรี่ลึกๆแล้วยังมีความเป็นมนุษย์หลงเหลืออยู่ ไปในเส้นทางที่ดำมืดแล้วอ่ะควรแสดงให้เห็นไปเลย ว่าเวลาคนเรามันดำดิ่งอ่ะมันเป็น ไปได้ขนาดไหน สังหารหมู่ก็เคยทำมาแล้ว ความดำดิ่งแบบนั้นอ่ะดึงออกมาในซีซั่นที่ห้าดูว่ามันจะระเบิดระเบ้อแค่ไหน ถ้าตัวละครเนี้ยมันสำแดงฤทธิ์ที่แท้จริงของ ของมันของความเป็นเวกหน้า ความเลว ความเหี้ยน ความ ดิ่ง ความเขาเรียกว่าความคฤโหดเลยก็ว่าได้ มันผนึกรวมเข้ากับ The Mind Flayer แล้วอ่ะ มันจะต้องทรงพลังมากกว่านี้ ใน อี พี ที่แปดนะคะ เราชอบมากที่สุดตอนที่น้องแอล ปะทะกับ The Mind Flayer ในร่างแมงมุมยักษ์ ตอนนั้นรู้สึกว่า แอลมีความกล้าหาญมากๆเลย เพราะว่าแอลก็รู้ดีว่าถ้าเธอไม่ไม่สู้กับ The Mind Flayer เพื่อนๆของเธอก็จะตกอยู่ในอันตราย เป็นฉากหนึ่งนะคะที่เรารู้สึกชอบมากๆเลยใน อี พี ที่แปด บทสรุปของจุดจบมหากาพย์ซีรีส์ Stranger Things ก็กลับไปที่จุดเริ่มต้น กลิ่นอายของวันแรกที่เริ่มดูซีรีส์เรื่องนี้ก็หวนคืนกลับมาเลยนะคะ The Gang กลับไปเล่นเกม Dungeons and Dragons ด้วยกัน เป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะปิดตำนาน แอลที่เคยเปิดประตูมิติ ที่สามารถเชื่อมระหว่างโลก Upside Down กับฮอว์กินส์จนเกิดรอยแยกขนาดใหญ่ โดยที่เธอไม่ได้ตั้งใจ สุดท้ายแอลก็ตัดสินใจสละชีวิตตัวเองไปพร้อมกับโลก Upside Down แต่ก็ยังรู้สึกว่ายังมีรายละเอียดอีกหลายๆส่วนที่ยัง ไม่คลี่คลาย แต่โดยรวมแล้วการปิดฉากซีรีส์นี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ มีการคลี่คลายปมใหญ่ๆ แล้วชีวิตของตัวละครหลังจากนั้นนะคะ ก็มีการเปิดเผยว่า ฮอปเปอร์ก็ได้ขอจอยส์แต่งงานและมีแพลนจะย้ายไปทำงานใหม่ที่นิวยอร์กในตำแหน่งสารวัตรใหญ่นะคะ ส่วนวิลก็ได้พบเจอสถานที่ที่ทำให้เขาถูกยอมรับ ไมค์ก็ได้กลายเป็นนักเขียนนะคะ ซึ่งเราก็รู้สึกว่ามันก็เหมาะกับไมค์นะ ส่วนดัสตินตัดสินใจเรียนต่อนะ อืม ก็เข้ากับดัสตินนะ คือเขาเป็นเด็กฉลาดอะ แล้วเป็นเด็กที่แบบทฤษฎีก็แม่นด้วยอะไรด้วย ถึงแม้มันจะมีการผิดพลาดบ้างอะไรบ้าง แต่เรารู้สึกว่าถ้าดัสตินได้เรียนต่อมันก็น่าจะไปเติมเต็มในหลายๆส่วนให้เขา น้องแม็กซ์ก็กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิม แล้วก็ใช้ชีวิตคู่รักกับลูคัสอย่างสวีทหวาน สตีฟนะคะได้เป็นครูพละที่สอนควบทั้งวิชาเพศศึกษาไปด้วย แล้วก็เป็นเอ่อโค้ชเบสบอลนะคะ โจนาธานได้ดำเนินการสร้างภาพยนตร์ต่อไป ส่วนโรบินก็ทำงานเป็นดีเจที่สถานีวิทยุ และแนนซี่ลาออกจากมหาวิทยาลัย เพื่อไปทำงานในสำนักหนังสือพิมพ์เฮรอนในฐานะเด็กฝึกงาน ทั้งโจนาธาน โรบิน แนนซี่ แล้วก็สตีฟนะคะ ตกลงกันว่าจะนัดเจอกันเดือนละหนึ่งครั้งเด้อ ส่วนน้องฮอลลี่และเพื่อนๆนะคะ หลังจากที่ผ่านวิกฤตเหตุการณ์อันเลวร้ายนะคะ ก็ได้เดินทางเข้าสู่โลกแห่งการผจญภัยในเกม ดี แอนด์ ดี เป็น generation ใหม่นะคะ เหมือนเอ่อเป็นการส่งต่อ generation ให้เด็กๆ และดูเหมือนพวกเขาจะชื่นชอบการผจญภัยมากขึ้นหลังจากที่ผ่านเหตุการณ์อันเลวร้าย ท้ายที่สุดแล้วนะคะ ก็อยากจะบอกว่ารู้สึกเสียดายที่ The Mind Flayer โดนยำเละคาบ้านแบบไม่มีทรงที่จะสู้เด็กๆได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เพื่อนๆสามารถมาแสดงความคิดเห็นกันเพิ่มเติมได้ที่ข้างล่างนี้เลย ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมและฟังมาจนถึงตอนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ